เรามาทำนายดวงเลขกันเลขท้าย ตัวสุดท้ายของเลขบัตรประชาเลขมือถือว่าแปลว่าอะไร แล้วเดี๋ยวจะ ถ้ามีโอกาสไปเปลี่ยน ถ้าเราคิดว่าไม่ลำบากเรื่องการเงินนะครับ ติดต่อมาได้ที่ LINE @popatas2021 นะ และเดี๋ยวผมจะทำนายให้ และที่สำคัญถ้าผมเคยพูดตัวเลขไปอะ เลขท้ายมือถือเนาะ เป็นการทำนายเพิ่มเติมตลอด ใครได้มาดูรายการเนี่ย แล้วผมได้ทำนายตัวเลขเดิมๆจากที่คุณผู้ชมมาเล่น สามารถเขียนซ้ำมาได้นะ เพราะว่าการทำนายนี่คือเป็นผลประโยชน์ของคุณผู้ชม เพราะว่าพลังงานและดวงจิตของคุณผู้ชมส่งมาหาผม ผมก็จะได้ทำนายว่ามันเป็นยังไงณปัจจุบัน เฉพาะคนที่อยากจะไปเปลี่ยนเลขเพื่อเป็นความเป็นมงคลเพื่อความโชคดีเป็นพลังงาน เอาเลข6แล้วกันเรามาดูว่าคนที่มีเลขท้ายมือถือ เป็นเลข6อ่ะ แปลว่าอะไร แล้วก็มีอิทธิพลยังไงกับชีวิตนะครับ เขาบอกว่าเป็นเลขที่ตอนนี้จิตใจอ่อนแอ คำว่าจิตใจอ่อนแอมันเหมือนกับมีพลังแฝงอยู่ ว่าจะอึดสู้ ฮึดสู้ เรียกว่าจิตใจอ่อนแอแต่มีพลังแฝง ความหมายก็คือพร้อมที่จะล้มเลิก พร้อมที่จะเลิกลา พร้อมที่จะ give up ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือล้มเลิกเลิกลาหรือถอยและยอมแพ้ เลข6คนที่มีเลขตัวสุดท้ายกำลังจะยอมแพ้แล้วโดยเฉพาะ เหมือนจะยอมแพ้ไปแล้วเมื่อ 2-4 เดือนที่แล้ว แต่จะไม่พ้นอีก2 เดือนข้างหน้า ฉะนั้นต้องรีบเปลี่ยนตัวเลข6ใครที่มีตัวเลข6ตัวสุดท้ายของเลขท้ายมือถือ กำลังจะแพ้แล้ว ต้องขอโทษด้วยนะผมพูดไปตามสิ่งนั้น แต่มีพลังอึดอยู่นะ จะถอย จะล้มเลิกจะเลิกลา จะถอนตัวมี4เรื่อง ให้คุณผู้ชมได้สิ่งนั้น แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรนั้นนะครับ นั่นคือเลข6เนาะอ่ะมาดูอีกนิดนึงเนาะ เขาบอกว่า ให้ไปแล้วไม่ได้คืน หรือให้ใจแล้วไม่ได้ใจกลับ หรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่า มีปัญหากับคู่นะ หุ้นส่วน คนใกล้ชิด โดยเฉพาะเรื่องเก่าคาราคาซังไม่จบ และที่สำคัญผมเตือนเลยคนที่มีเลข6ตัวสุดท้ายต้องระวังเรื่องของการสูญเสียจากการซ่อมแซม รถซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ พังแล้วพังอีกต้องระวังโดนแน่นอน ต้องรีบเปลี่ยนนะเพราะเป็นเลขของการยอมแพ้แล้วเลข6เดี๋ยวเรามาดูเลข4กันดีกว่า คนที่มีเลขท้ายมือถือเป็นเลข4ที่ผมพูดทั้งหมดนะคุณผู้ชมต้องเปลี่ยนตัวเลขนะ ถ้าเปลี่ยนตัวเลขผมเป็นคนให้3ตัวเลขตัวสุดท้ายข้างหน้าเป็นอะไรก็ได้เครือข่ายไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขแพง ไปเปลี่ยนวันไหนก็ได้แล้วใช้ลมหายใจไปกระตุ้น ชีวิตเปลี่ยน 1,000,000% ผมเป็นคนถ้าบอกว่า 1,000,000% คุณจะได้สิ่งนั้นแต่คุณต้องมีลมหายใจนะถ้าคุณไม่ใช้ลมหายใจโพเพทัสเลขนั้นก็จะเหมือนเลขตาย เหมือนที่เรามีตัวเลขแล้วเราไม่เคยเลือกไปซื้อซิมมาเลขอะไรก็ได้ไม่สนใจ ชีวิตไม่สนใจอะไรเลยเรื่องตัวเลขบ้านเลขที่ไม่สนใจ เลขรถแบบทะเบียนรถไม่สนใจไม่สนใจอะไรสักอย่าง ชีวิตไม่สนใจ โลกใบนี้จักรวาลนี้ก็ไม่สนใจเรา เราต้องสนใจ อ่ะเลขอะไรนะเมื่อกี้บอกเลข4เนาะ เดี๋ยวเราจะหลับตาดูว่าเลข4เป็นไงเนาะ เลข4เขาเรียกว่าเลขกำลังจะจาก เร็วๆนี้จะได้จากอยู่2แบบ ช้าสุดเดือนตุลาคม เร็วสุดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลย เลข4เนาะคนที่มีเลขท้ายตัวเลข4ตัวสุดท้ายคือเลขจาก ช้าสุดเดือนตุลา เร็วสุด ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จากมี2แบบ จะมีคนที่เรารักต้องเสียชีวิต ล้มป่วยหนัก2เรื่องให้เลือก จากที่2เราจะต้องจากถิ่นที่อยู่อาศัยหรือที่นั่น ที่ตรงนั้น ต้องตัดสินใจแล้ว ต้องออกจากที่ที่อยู่เดิมเขาเรียกว่าออกจากที่ที่อยู่เดิม เจอแน่นอน 1,000,000%อยากเปลี่ยนค่ะติดต่อได้ที่ Line @popetas2021 เนาะมีคำว่า at แต่ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วต้องเป็นคนที่ศรัทธาจริงเพราะมีค่าครู แต่ถ้าลำบากเรื่องการเงินไม่เป็นไรนะครับฟังคำทำนายพอหรือไปฝึกลมหายใจโพเพทัส5นาทีแบบลืมตาลองฝึกไปก่อน แล้วไปเสกความสำเร็จ เลข4เนาะ เลข4เขาบอกว่า ภายใน3เดือนนี้นะเร็วสุดคือเดือนตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วกัน แต่ไม่เกินเดือนกันยายนนะ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ ต้องตัดสินใจไปหาหมอ หรือไปรับผลตรวจร่างกาย มี2ทางเลือกไปหาหมอไปรับผลตรวจร่างกาย และต้องไปฟังข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ต้องรีบเปลี่ยนด่วนเลยคนที่มีเลข4บอกไว้เลยนะด่วนด่วนท้ายมือถือนะบอกไว้เลยนะมันมหัศจรรย์นะเพราะเราเป็นคนใช้มันคือตัวเรา เลข9เนาะเดี๋ยวเรามาหลับตาดู ต้องเปลี่ยนนะที่ผมพูดทั้งหมดทุกตัวเลขอะ0ถึง9เนี่ยเลขไม่ดี ยิ่งเศรษฐกิจยิ่งวิกฤตของโลกวิกฤตของประเทศไทยต้องรีบเปลี่ยน3ตัวสุดท้ายผมจะเป็นคนให้แต่คุณผู้ชมต้องไปเปลี่ยน เลขท้ายมือถือตัวเลข9ตัวสุดท้าย เขาเรียกว่า เลขแห่งความเป็นห่วงเป็นใย ตอนนี้กำลังกังวล กำลังวิตก กำลังกังวลกำลัง worry ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ กำลัง สับสน มีอยู่2เรื่อง เรื่องแรกเรื่องบุคคล ฉะนั้นดวงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นดวงกังวลสับสน วิตกกังวล เรื่องบุคคล ความหมายคือเรา ไม่ค่อยสบายใจเรื่องสุขภาพเขา เรื่องการใช้ชีวิตของเขาเรื่องความเป็นอยู่ของเขา ฉะนั้นเนี่ยเลข9ใช่ไหมเลข9เนาะ มันเป็นเลขที่เกิดขึ้นณขณะนี้ แต่มันจะยาวไปจนถึงเดือนตุลา ฉะนั้นจะเกิดเรื่องนี้แน่นอน มีการสูญเสียได้เกิดขึ้นสูงมากสูญเสีย2เรื่องนะคนที่มีเลข9สูญเสียคน สูญเสียตำแหน่ง ตำแหน่งในที่นี้ถ้าเราไม่มีตำแหน่งแห่งหนก็คืออาชีพหรืองาน เตือนไว้เลยจริงๆเลข9เนี่ย จริงๆมันเป็นเลขจากตั้งแต่เดือน มิถุนาที่ผ่านมา จนถึงเดือนกันยายน มิถุนาถึงกันยานะแกปนี้นะคนที่มีเลข9เลขท้ายมือถือเนาะเป็นเลขจากคนที่รัก ให้เลือกแล้วกันว่าจะจากเป็นจากตายแต่ต้องสูญเสีย ต้องห่างเหิน